ขายพระเก๊พระปลอมระวังติดคุก ก็ต้องถือว่าช่วงนี้กระแสพระเก๊พระปลอมมาแรง หลังเซียนพระมีการทะเลาะกันระหว่างโอ๊ตบางแพกับบอยท่าพระจันทร์มีการทะเลาะกันถึงพิมพ์หลวงปู่ทวดปี 2508 เนื้อทองคำ ว่าเป็นพระแท้พระปลอม ทีนี้กระแสจึงมีการสอบถามกันเข้ามานะว่าพี่กรณีว่าเราเจอไปซื้อพระโดนหลอกกลายเป็นพระปลอม เราสามารถดำเนินคดีฟ้องเรียกเงินคืนได้ไหมหรือจะแจ้งจับให้ติดคุกได้ไหมขั้นตอนคือศาลดูยังไงแล้วมีกระบวนการที่จะแจ้งความดำเนินคดีได้ยังไงบ้าง ในเรื่องของการผลิตพระเบื้องต้นเราต้องเข้าใจว่าในส่วนของวัสดุที่ผลิตนะฮะทำจากปูนปลาสเตอร์ทำจากขี้ผึ้งจากเนื้อดินเหล่านี้ไม่ได้มีมูลค่าในตัวของวัสดุเองแต่จะมีในส่วนของกรรมวิธีในการผลิตเช่นมีพิธีปลุกเสกโดยมีหลวงปู่ดังๆหลวงปู่ศิลาหลวงปู่สุขพุทธจารย์โตมีการพุทธาภิเษกเหล่านี้ จึงจะกลายเป็นเนื้อพระนะฮะที่มีคุณค่าราคาหลักแสนหลักล้าน ทีนี้การที่จะพิสูจน์ว่าเป็นพระแท้พระปลอมนะฮะต้องมาดูที่เนื้อวัสดุแล้วก็ต้องดูที่ปีผลิตนะฮะพระที่นั่ง ผลิตนั่งปลุกเสกนะฮะว่าผ่านการปลุกเสกจริงไม่จริงเหล่านี้จึงจะพิสูจน์ได้ว่าเป็นพระแท้พระปลอม ทีนี้ในส่วนพยานที่รู้เห็นบอกว่าเหล่านี้เสียชีวิตไปก็เยอะแล้วไม่มีใครรู้เห็นในตอนปีผลิตจึงเกิดปัญหาว่าอันไหนพระแท้พระปลอม แต่ทีนี้ถ้าเรามาจับกันด้วยกฎหมายนะในส่วนของการซื้อขายเรียกเงินคืนเหล่านี้จะถือว่าการเช่าพระหรือบูชาพระถือเป็นผิดสัญญาทางแพ่งในเรื่องของการผิดสัญญาซื้อขายตามมาตรา 453 ซึ่งระบุว่าการซื้อขายก็คือเป็นนิติกรรมที่ผู้ขายส่งมอบกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ให้แก่ผู้ซื้อและผู้ซื้อสัญญาว่าจะชำระราคาทรัพย์นั้น ถือว่าเป็นการซื้อขายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 453 แต่ทีนี้เมื่อมีการซื้อขายไปนะก็ต้องเจตนาซื้อและเจตนาขายตรงกัน แต่ถ้ากรณีว่าเจตนาซื้อไม่ตรงกันนะฮะอยากซื้อพระแท้ดันไปได้พระปลอม ตรงนี้ภาษากฎหมายเขาจะจับกันด้วยมาตรา 157 การแสดงเจตนาโดยสำคัญผิดในคุณสมบัติของคนหรือทรัพย์สินนะฮะท่านถือว่าเป็นโมฆียะ ตรงนี้ภาษากฎหมายคือเมื่อเป็นโมฆียะสามารถที่จะบอกล้างบอกเลิกสัญญาและฟ้องเรียกเงินคืนคนที่ขายก็ต้องส่งมอบ เงินคืนแก่ผู้ซื้อผู้ซื้อก็ต้องส่งมอบพระคืนแก่ผู้ขายตรงนี้ถือว่าสัญญาเลิกกัน ในส่วนของการฟ้องร้องในส่วนแพ่งก็คือฟ้องภายใน1ปีนับแต่รู้เรื่องห้ามเกิน แต่ทั้งนี้ไม่เกิน10ปีนับแต่เกิดนิติกรรมสัญญาซื้อขายเหล่านี้ สัญญาซื้อขายกฎหมายไม่ได้บังคับแบบว่าคุณจะต้องทำสัญญาการตกลงซื้อตกลงขายด้วยวาจาส่งมอบพระชำระเงินเหล่านี้ถือว่าสัญญาซื้อขายเกิดทันทีแต่ถ้ากรณีบอกพระแท้นะแต่ไปตรวจแล้วเป็นพระปลอมตรงนี้ถือว่าสำคัญผิดในคุณสมบัติของทรัพย์ นะว่าต้องการซื้อพระแท้แต่ได้พระปลอมไปสามารถบอกล้างโมฆียะฟ้องเรียกเงินคืนได้ ทีนี้ในส่วนของเรื่องการติดคุกบอกพี่เอาติดคุกเลยได้ไหมมันมาหลอกว่าเป็นพระแท้แต่ปรากฏว่าเอาไปส่องแล้วพระเซียนเขาสวดเก๊ตรงนี้พี่สามารถที่จะฟ้องให้ติดคุกได้ไหม ในเรื่องของการที่จะดำเนินคดีเอาให้ติดคุกตรงนี้ก็ต้องมาจับกันด้วยประมวลกฎหมายอาญามาตรา 341 ผู้ใดโดยทุจริตนะฮะหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จปกปิดข้อเท็จจริงอันควรบอกแจ้งนะฮะและโดยการหลอกลวงดังกล่าวได้ไปซึ่งทรัพย์สินมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ตรงนี้การที่คุณมาหลอกว่าเป็นพระแท้แต่ความจริงเป็นพระปลอม ตรงนี้ก็ต้องถือว่าคุณหลอกลวงแสดงข้อความมาเป็นเท็จแล้วแต่ปัญหาคือว่าไอ้คนที่เอามาขายเขารู้ไหมล่ะว่าเป็นพระแท้หรือพระปลอม ตรงนี้ยังเป็นปัญหาแล้วส่วนปัญหาที่สองคือพระดังกล่าวเป็นพระแท้หรือพระปลอมจริง ตรงนี้คนที่ผลิตก็เสียชีวิตไปเกือบหมดแล้วนะฮะคนที่จะมาแยกมวลสารมาส่องกล้องพิสูจน์ไปตรวจสอบวัสดุการผลิตพิธีมันตรวจยากการจะพิสูจน์แท้ปลอมยากอีก แต่ทีนี้ในเรื่องของการขายพระปลอมแล้วศาลเคยตัดสินจำคุกเขาก็มีหลักเหมือนกัน นะศาลจะไม่ได้ดูว่าบอกพระแท้พระปลอมผ่านพิธีจริงไหมวัสดุถูกต้องไหมศาลไม่ได้ชี้ตรงนี้แต่ศาลจะดูเจตนาและพฤติการนะฮะดังนักวิชาการเขาวิเคราะห์ ในส่วนของศาลที่เคยตัดสินลงโทษจำคุกนะฮะศาลจะดูว่า 1 การที่คุณไปหลอกขายคุณได้เวินเวอร์บอกว่ารับประกันนะไม่ว่าจะเป็นการออกใบรับประกันว่าพระแท้หรือทำสัญญาซื้อขายรับประกันว่าพระแท้หรือพูดด้วยปากก็ช่างว่าพระแท้มีการยืนยันหนักแน่นมั่นคงเหล่านี้ศาลจะมองดูบอกให้ มันเหมือนไหมไม่ใช่คุณเชียร์ขายเอาซะจนว่าคุณไปหลอกเขาความจริงก็เป็นพระปลอมนะแต่คุณเอาไปบอกพระแท้รับประกันเหล่านี้คำรับประกันตรงนี้ศาลมองเลย ว่าถ้าเกิดว่าคุณรับประกันขนาดนี้แล้วภายหลังว่าเป็นพระเก๊ เรามีการไปตรวจสอบบอกไม่แน่ใจว่าเป็นพระแท้พระปลอม คนขายจะต้องแสดงความรับผิดชอบให้พิสูจน์จัดช่างมาตรวจ ส่งไปตรวจพิสูจน์เพื่อยอมรับนะครับว่าเป็นพระแท้พระปลอมถ้าเป็นพระปลอมยินยอมคืนเงินมันต้องไปอย่างนั้น แต่การที่คุณมีพฤติการคุณเชียร์ขายรับประกันด้วยปากด้วยบิลด้วยสัญญาแต่พอบอกพระปลอมปิดเพจหนีปิดเฟซหนีนะฮะ ตรงนี้ศาลจะมองดูว่าถ้าคุณปฏิเสธเลยไม่ยอมให้พิสูจน์บ่ายเบี่ยงไม่ยอมคืนเงินนะฮะเหล่านี้ศาลจะมองดูว่าเจตนามันชัด เจตนามาหลอกเขา ถ้าเกิดว่ามันเป็นพระไม่จริงนะฮะพระเก๊คุณก็ต้องจัดพิธีพิสูจน์ส่งไปพิสูจน์หาคนกลางมาพิสูจน์เหล่านี้ก็ต้องถือว่าถ้าเกิดว่าเป็นการหนีเลยไม่ยอมรับคืนตรงนี้พฤติการฉ้อโกงค่อนข้างชัดเจนเขาเรียกว่าเจตนาทุจริตแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้นะฮะ ทีนี้ในส่วนว่าถ้าเกิดกรณีเราไปเจอลักษณะนี้การดำเนินคดีเอายังไงพี่ถึงจะเอามาลงโทษได้ นั่นคือถ้ามีการตรวจสอบพบเขามีการปิดเฟซหนีเรามั่นใจแล้วว่าหลอกละไม่ยอมรับคืนบ่ายเบี่ยงหลบหนีเหล่านี้ต้องแจ้งความภายใน3เดือนนับแต่รู้เรื่องเพราะเป็นความผิดต่อส่วนตัวกฎหมายกำหนดให้แจ้งภายใน3เดือนหรือฟ้องภายใน3เดือน แต่ถ้ากรณีมีการแจ้งภายใน3เดือนแล้วอายุความในการฟ้องนะฮะจะขยายไปเป็น10ปีสามารถดำเนินคดีได้มาฟ้องภายหลังได้ตลอด10ปีนะ ในส่วนเรื่องนี้เราต้องมาดูนะครับว่าศาลเคยมีคำวินิจฉัยศาลฎีกาในเรื่องนี้ไว้เป็นฎีกาที่ 2516/2534 จำเลยเป็นพระสงฆ์ในการขายพระเครื่องพิพาทจำเลยได้รับรองหรือรับประกันแก่ผู้ซื้อขายว่าพระเครื่องดังกล่าวเป็นพระเครื่องที่ได้มาจากสมเด็จเทพพระเทพรัตนราชสุดานะครับแต่ความจริงปรากฏว่าสมเด็จพระเทพไม่เคยทรงจัดสร้างพระเครื่องดังกล่าว และไม่เคยทรงพระราชทานแก่จำเลยด้วยดังนั้นการที่จำเลยไปรับรองว่าพระที่สมเด็จพระเทพจัดสร้างและพระราชทานให้แก่จำเลยนั้นจึงเป็นการหลอกลวงเพื่อที่จะให้ได้ให้ผู้เสียหายมาซื้อพระเครื่องดังกล่าว การกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานฉ้อโกงหรือคดีที่ศาลล่างตัดสิน ว่าผู้ขายพระเครื่องมีความผิดฐานฉ้อโกงก็จะมีพฤติการดังกล่าว นะฮะตรงนี้ศาลจะมองดูว่าพฤติการที่เขามีการหลอกลวงนะฮะว่าหนึ่งมีการรับประกันหนักแน่นมั่นคงคุณเชียร์ขายจนเวินเวอร์เจตนาหลอกละแสดงข้อความมันเป็นเท็จทีนี้พอหลังจากบอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่พระจริงละทีนี้คุณหนีไปเลยไม่มีการพิสูจน์ไม่มีการแสดงความรับผิดชอบที่จะรับคืนไม่หาวิธีพิสูจน์ว่าพระจริงพระปลอมเพื่อที่จะ เจตนาส่งมอบเงินคืนดังที่คุณโฆษณาเหล่านี้จะถือว่าเป็นเจตนาโกงทันที ต่อไปนะฮะถ้าเราหลงซื้อพระ มานะฮะแล้วเขามีการสวดเก๊ตรงนี้เบื้องต้นเราก็ต้องมีการเจรจาขอคืนเงินนะฮะขอพิสูจน์ถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมคืนก็ฟ้องแพ่งได้แต่ถ้าถึงขนาดปิดเฟซหนีไปเลยแจ้งจับได้เลยนะฮะแต่ทั้งนี้อย่าลืมใบรับประกันหรือใบเซอร์หรือสัญญารับประกันนะครับว่าเขามีการรับประกันว่าพระแท้จริงถ้ามีดำเนินคดีอาญาได้เลย